หมู หมู พามาหาผู้สาว แต่บ่รู้เขาสิออกมาบ่มื้อนี้ ผู้สาวหมูเองนะ แหม ผู้สาวหมูกับเด็กบักโดนี่ บ้านเขาอยู่ใกล้กันค่ะ ผู้สาวโตสั้นๆ พันธุ์คล้ายๆ เพิ่นนะคะ สีน้ำตาลวันนั้น เมื่อคืนอันบ่ได้อัปเดต บ่ได้ลงคลิปของบุญรอดให้ FC ได้เบิ่งค่ะ พอดี อะไรนะ การโหลดคลิปมีปัญหาค่ะ เมื่อคืนนี้ อันระบบอิหยังต่างๆ ของยูทูปนะคะ คือมีปัญหาโหลดไม่ได้กันตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะ เป็นทุกเครื่องค่ะ ของผู้ใดเนี่ย พ่อกรรชัย เดี๋ยวเบิ่งหู เกาแต่หู พ่อกรรชัย แล้วก็อิหยังเกาะ พ่อนนท์ ใจแอน อาบังนะคะ บ่าวโทน แล้วก็บริษัท คือทุกเครื่องมันโหลดบ่ได้ค่ะ เมื่อวานนี้ตอนค่ำๆ ก็เลย เดี๋ยวไว้ระบบกลับมาทำงานปกติ ค่อยลงคลิปให้ดูค่ะ เช้านี้ป้านางก็เลยสิรายงาน แต่ว่าก็ได้คุยกับอันคุณหมออยู่ค่ะ แล้วก็มี FC นะคะ จากอุดรค่ะ คุณลี หรือพี่ลีนะคะ จากอุดรค่ะ แต่ว่าไม่ใช่สิ จะอยู่กรุงเทพฯ แต่บ้านเพิ่นอยู่อุดรนะคะ เพิ่นทักทายมาค่ะ เพิ่นถามข่าวคราวเรื่องน้องบุญรอดค่ะ ติดตามอาการของน้องตลอดนะคะ แล้วก็ถามเรื่องค่าใช้จ่ายตลอดนะคะ ก็คือกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายแทนเรามากๆ เลยค่ะ แล้วก็ถามตลอดว่าจั่งใด เป็นจั่งใดจั่งแน่น่ะนะ ก็คือป้านางก็เลยขออัปเดตเป็นมื้อๆ นะคะ แล้วก็ต้องคุยกับคุณหมอก่อนว่าจั่งใด คือการรักษาก็น่าสิคล้ายๆ ดุกดิกนะคะ ก็คือการรักษาครั้งแรกก็จำนวนหนึ่ง แล้วก็พอน้องหายกลับมาบ้าน ยังไม่หายค่ะ หมายถึงกลับมาบ้านก็ กินยาประมาณ กินยาให้หมดประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยค่ะ นะคะ กินยาให้หมดแล้วก็ไปตรวจเลือดนะคะ เหมือนหมูน้อยนะคะ ตรวจค่าเลือดตลอดนะคะ กินยาป้อนยาแบบดุกดิกเลยล่ะ ถ้าว่าพยาธิในเม็ดเลือดนะคะ ยาหลายแน่นอน หมดก็ไป คือค่าใช้จ่ายในการไปแต่ละครั้งนี่ก็เกือบหมื่นนะคะ ที่ป้านางกับลุงเดียพาบักหมูไปจั่งซี้นะคะ จนหมอก็นัด สาม สี่ ห้าครั้ง จน คืออาการของแต่ละตัวไม่เท่ากันนะคะ แล้วแต่ บักหมูนี่ก็ใช้เวลาเป็นเดือน 2 เดือนนะคะ ก็คือมันบ่ได้จบเทื่อเดียวจั่งซี้นะคะ ก็คือตามนั้นนะคะ เอาน้องให้รอดก่อนเนาะ เอาน้องให้ไหว คือให้น้องสู้กับโรคให้ได้ก่อน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ คือเมื่อคืนนี้คุณหมอก็บอกว่าน้องบ่ฮ้องคือคืนแรกที่พาไปอะนะคะ น้องไม่ร้องตลอดแบบนั้นแล้ว แล้วก็ระบบหายใจดีขึ้น แต่การทรงตัวก็ดีขึ้นนิดหน่อย แต่ก็คือไม่ใช่แบบฮอดหมอปั๊บ แล่นได้ หัวซักหัวขวมจั่งซี้นะคะ บ่แม่น บ่แม่น ก็คือค่อยๆ การพยุงตัว การทรงตัว คือน้องก็พยายามลุกอะ ไม่ใช่ลุกไม่ไหวเหมือนวันแรกนะคะ ฮู้บ่ว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่แล่นต่อนี่ <laughs> เบิ่งมือ เบิ่งมือจับไว้ซะก่อน เบิ่งมือจับไว้ซะก่อน ให้เว้าก่อน ก็คันซั้นบ่ได้เว้าเลยค่ะ เว้าก่อนเดี๋ยวสิพาแล่นแน่ ใจเย็น ใจเย็น บ่ได้พาเพิ่นออกแล่นหลายมื้อแล้วค่ะ จิมรถตู้ รถตู้อยู่จอด ก็เห็นร่องรอยการกลับมาเฮ็ดกับข้าวกินอยู่ เห็นบ่ทันได้เมี้ยนนะ จักเขียงจักมีดอยู่นะ แต่คนคือสิเข้านอนเบิดนะคะ คนเข้านอนหมด หรือว่าไปตลาดไม่แน่ใจนะคะ คุยกับบ่าวโทนอยู่เมื่อกี้ ขอบคุณ FC นะคะ ทั้งในและต่างประเทศ ให้กำลังใจกันตลอด FC สายบุญนะคะ ขอบคุณหลายๆ แล้วสัญญากันแล้วนะคะ ว่าจะบ่มีดราม่า <laughs> ก็จะสิดราม่าแหม มันก็ไม่ง่ายนะคะ มันเหนื่อยอยู่นะ หมายถึงเราต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้นไง ที่ เราทุกคนเหนื่อยเพิ่มขึ้น คือต้องเริ่มปรับตัวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ สิมาคือเก่าคือจั่งมีแต่หมูน้อยบ่ได้ค่ะ เพราะว่า แต่ตอนเนี้ยบุญรอดอยู่ในมือหมอค่ะ แต่ทีเนี้ยเฮากะ หมายถึงเราก็เตรียมตัวค่ะ วันที่น้องแข็งแรงกลับมา ก็น่าสิใช้เวลาประมาณฮอดวันที่ 2 ที่ 3 2 3 4 นี่แหละค่ะ หมอจะให้กลับบ้านนะคะ ยังไม่ได้กลับบ้านนะคะ ตอนนี้ฝากบุญรอดไว้ให้ ก็คือต้องให้ออกซิเจนนะคะ ให้น้องหายใจได้สะดวก ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือขั้นตอนการรักษา ก็จะรักษาเห็บหมัดด้วยนะคะ มีหลายอย่างค่ะ เดี๋ยวจะแจ้งให้ FC ได้รู้รายละเอียดนะคะ เป็นหนึ่งชีวิตเล็กๆ แต่คนทั่วโลก ขอใส่คำว่าทั่วโลกค่ะ FC อยู่เกาหลี เพิ่นกะติดต่อมาทางบ่าวโทนนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขนาดอยู่ขั้วโลกพุ้นนะ อยู่อีกทางหนึ่ง อีกซีกโลกก็ยังบ่ปล่อยผ่านชีวิตน้อยๆ หมาน้อย หมาน้อยที่บ่แม่นของอีหล่าค่ะ เขามาอาศัยบ้านน้อง แค่เขามาอาศัยบ้านน้อง ทุกคนยังไม่ปล่อยผ่านนะคะ <laughs> ไอ้หมูบอก จะพูดอีกนานไหม บักหมูว่า แม่ แม่ สิเว้าอีกโดนบ่ <laughs> เขาอยากแล่นแล้ว ให้เว้าก่อน เพราะว่า อัน เว้าไปนำแล่นไปนำ มัน บางทีมือไปกดเอาเด้อค่ะ เผลอไปกด แม่ สิเว้าอีกโดนบ่แม่ จั่งซี้นะ หมู รำคาญแล้วนะ ค่ะ FC บุญรอดก็เยอะเหมือนกันนะคะ ให้กำลังใจน้องตัวเล็กๆ แต่ว่าป้านางว่าเขาใหญ่ขึ้น เขาจะหล่อนะ เขาจะหล่อนะ เขาจะไม่อ้วนแบบนี้นะ เขาจะไม่หน้าย่นแบบนี้นะ เขามีถุงเท้าด้วย ถุงเท้าสีขาว เขาสิบ่หน้าเหี้ยนแบบนี้เด้ เขาสิบ่หน้าสั่น น้องเขาก็จะมีดั้งนะ <laughs> โอ้โห บ่ว่าเขาเว้าเปิดระยะเผาขนเลยเนี่ย เขาสิบ่หน้าบูดหน้างอแบบนี้นะ เขาสิบ่ขี้ดื้อแบบนี้นะ คิดว่า นี่อิหยังติดนะ เบิ่ง ยามนอนยามกลางคืน โอ้ย คูลูอยู่ <coughs> บักหมอนข้าง บักหมอนข้างนะคะ เดี๋ยวลงคลิปให้ดูเรื่อยๆ นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นำ เมื่อวานป้านางได้ลงคลิปแค่สองคลิปมั้ง สองหรือสาม เบิดมื้อค่ะ มื้อแลงอีหล่ากับทีมรถตู้เดินทางไปเล่นอยู่รัตนบุรี สุรินทร์นะคะ สุรินทร์ ไปให้กำลังใจกันค่ะ ไม่เอาลูก ไม่สิกินทั่วทีปบ่ได้เด้อหมู เล่นอยู่สุรินทร์ค่ะ ให้กำลังใจนะคะ ปะ ไปลูกปะ มา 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 ไปกันเลย มา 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 เดี๋ยว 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 ไป เมตตาธรรมค้ำจุนโลก อย่างที่ FC หลายๆ ท่านว่า สิ่งมีชีวิต ทุกคนเลือกเกิดไม่ได้นะ ไม่ต้องมากมายอะไรกับชีวิต เราแบ่งปันกันค่ะ ขอบคุณหลายๆ ถ้าบ่ได้ FC นี่ป้านางสิเฮ็ดจั่งใด แต่ก็คิดไว้อยู่ว่า ถ้าค่าใช้จ่ายมันหลาย ก็สิเบิกแม่น้อยนะคะ เบิกล่วงหน้า แต่อันนี้บ่ได้ไปขอเงินอีหล่าเด้อค่ะ ให้น้องเฮ็ดงานส่วนของน้องไป อันนี้ก็คือบ่แม่นว่าเกิดเหตุการณ์อิหยังเจ้าของสงสารแล้วก็ไปวนเงินของน้องนะ บ่ค่ะ บ่ได้เฮ็ดแบบนั้นค่ะ เรารู้มันคนละส่วนนะคะ แต่เรื่องรักคือถ้าเราขอความช่วยเหลือยังไงเขาก็ช่วยอยู่แล้ว แม่น้อยเนี่ยบ่ได้ถิ่ม <coughs> อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเราไม่ทำแบบนั้นไง เข้าใจปะคะ FC เข้าใจป้านางนำเด้อค่ะ เรื่องความเมตตา ถ้าเราขอความช่วยเหลือยังไงก็ไม่ แม่น้อยก็ไม่ทิ้งอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ป้านางก็ได้พิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วค่ะว่าพลัง FC พลัง FC สายบุญนี่สุดยอดค่ะ สุดยอดน้ำใจ ทักทายมาตลอด รอฟังข่าวคราวของน้อง เนี่ยมา ผู้สาวบ่อยู่ ผู้สาวบ่อยู่หมู ผู้สาวบ่อยู่ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ เฮ้ย ได้ยินเสียงอยู่ แต่ไม่ออกมา นะ สวัสดีค่ะ